เศรษฐีตาย ทิ้งเงินไว้มากมายให้ลูกแบ่งกันสองคน คนหนึ่งเอาไปเล่นการพนัน เที่ยวเตร่ฟุ่มเฟือย ไม่กี่ปีเงินหมด จนเหมือนหมา
เล่าสู่กันฟัง เรื่องที่ไปเจอมา เล่าสู่กันฟัง แบ่งปันประสบการณ์กันและกัน เล่าสู่กันฟัง ไม่ว่าเรื่องดีหรือร้ายเล่าสู่กันฟัง ให้ชีวิตเราเป็นเรื่องราว
โยนเงินให้คนติดยา เขาก็เอาเงินไปซื้อยา โยนเงินให้คนติดการพนัน เขาก็เอาไปเล่นการพนัน ยื่นเงินให้คนขี้เมา เขาก็เอาเงินไปซื้อเหล้ามากิน เงินไม่เคยมีปัญหากับใคร มีแต่คนทั้งนั้นแหละที่มีปัญหากับเงิน เคยเห็นไหม เศรษฐีตาย ทิ้งเงินไว้มากมายให้ลูกแบ่งกันสองคน คนหนึ่งเอาไปเล่นการพนัน เที่ยวเตร่ฟุ่มเฟือยไม่กี่ปีเงินหมด จนเหมือนหมา อีกคนหนึ่งเอาเงินไปต่อทุน เปิดร้านขยายกิจการ ไม่กี่ปีมีเงินมากมายมหาศาล รวยกว่าพ่อตัวเองเสียอีก นั่นไง เงินไม่เคยมีปัญหา คนต่างหากที่มีปัญหา เด็กสองคนได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่ากัน คนหนึ่งมีเงินหยอดกระปุกทุกวันจนซื้อของที่อยากได้โดยที่ไม่ต้องกลับไปขอพ่อแม่ แต่อีกคนหนึ่งไม่มีเงินเหลือกลับมาสักวัน นั่นมันอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เงิน เงินไม่เคยอยู่เหนือเรา มีแต่เราที่อยู่เหนือมัน เงินมันย้ายตัวเองไปอยู่ในกระเป๋าคนอื่นไม่ได้ มีแต่เราที่ยื่นมันให้คนอื่นเอง เพราะฉะนั้น ไม่สำคัญหรอกว่ามีเงินเท่าไหร่ สำคัญที่ใช้อย่างไร ไม่ต้องไปแก้เวรแก้กรรมที่ไหนหรอก แก้ที่นิสัยเรานี่แหละ เงินไม่เคยอยู่กับคนที่ใช้มันไม่เป็นได้นานหรอก จะแก้ปัญหาเรื่องเงิน ต้องแก้ที่นิสัยตัวเรานี่แหละ โปรดส่งต่อให้คนที่คุณรักเป็นห่วง ขอบคุณเค้าโครงจากสิริทัศน์สมเสงี่ยม